ก็สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีภารกิจที่ต้องไปฝึกกันนะครับ หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินลงเพื่อไป ขึ้นรถ มอไซค์คู่กายของเรานะครับ นี่ครับหนูแดงของผมนะครับ นี่ก็เป็นระหว่างทางที่ขับไปเพื่อจะ เป็นไงครับบรรยากาศฝนครึ้มๆเลยนะครับ วันนี้ วันนี้ผมก็จะขับรถไปซื้อกาแฟนะครับเพราะช่วงเช้าผมกินกาแฟนะครับ นี่ก็มาถึงร้านกาแฟภายในค่ายของเราที่เรามาซื้อประจำนะครับ นี่ ผมก็จะเป็นการกินกาแฟดำนะครับ กับขนมนะฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศพื้นที่ที่เราจะต้องฝึกกันนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศที่พี่ๆทหารนะครับ มารอการฝึกกันนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปฝึกกันเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาฝากนะครับ ก็ อย่าบอกว่าแดดร้อนมากนะครับ <laughs> ต่อไปครับฝึกเสร็จแล้วก็จะไปพักกันนะครับ นี่โอ้โหสภาพผมนะครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมต้องการมันก็มาถึงนะครับ เมฆฝนครึ้มดำๆครับ ผ่านไปสักพักก็นี่เลยครับโอ้โห ตกมาอย่างแรงเลยนะครับ ฝนวันนี้นะครับนี่ครับโอ้โหน้ำเกือบท่วมเลยนะครับ ก็ เมื่อฝนตกอย่างนี้ภารกิจฝึกของเราก็จะยกเลิกนะครับ นี่ก็ผมก็เลยกลับมาแฟลตนะครับ เพื่อจะมาพักนะครับ ก็มาถึง ถอดชุดเสร็จแล้วผมก็จะไปอาบน้ำเย็นๆนะครับ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ ผมก็จะไปที่ประจำของผมเมื่อหลังเลิกฝึกหรือเลิกงานมานะครับ นี่ ผมก็จะชอบมานอนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดเพลงฟัง ขอนอนสักหน่อยครับ เพลงมา
มันบ่ทันเศร้าหา เจ้ากะอย่าใจร้ายหลาย